คุณผู้ชมคะเราไปที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องซีเรียสนะคุณก้องแล้วก็
ครับก็เป็นเรื่องของความเขาเรียกว่าความไม่สงบในพื้นที่ตะวันออกกลางนะครับยังมีอยู่นะครับ
ค่ะ อืมดูวี่แววก็ไม่น่าจะสงบลงได้ง่ายเลยค่ะ ล่าสุดค่ะแกนนำกลุ่มฮิสบาเลาะห์นะคะ ประกาศเดินหน้าสงคราม เรียกว่าเต็มรูปแบบกับอิสราเอลเลยค่ะ หากมีการขยายแนวรบนะคะ สู่เลบานอนค่ะทำให้วันนี้นะคะ ห้องข่าวไทยโพสต์ของเราได้มีการสัมภาษณ์พิเศษนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันอิสลามศึกษา มีการวิเคราะห์ค่ะ ว่านี่ไม่ได้เป็นทางสมรภูมิรบครั้งสุดท้ายค่ะ
และก็ยังมีการระบุนะครับว่าสงครามจะยังคงขยายวงกว้างสู่ระดับภูมิภาคครับติดตามการวิเคราะห์สถานการณ์จากบทสัมภาษณ์พิเศษของดร.สราวุธอารีนะครับผอ.ศูนย์มุสลิมศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับไปรับฟังกันเลยครับ
เชิญค่ะ
กลุ่มฮิซบุลลอฮ์เนี่ยเป็นกลุ่มขบวนการต่อต้านการยึดครอง ของอิสราเอลในภาคใต้ของเลบานอนมานับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ย้อนกลับไป ในปีนั้นเนี่ย อิสราเอลได้เข้าไปนำกำลังนะฮะเข้าไปยึดครอง ประเทศเลบานอนทางภาคใต้ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ทางประเทศอิหร่านก็ได้ส่งกองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี ไป หนึ่งพันห้าร้อย นายนะครับเข้าไปในภาคใต้ของเลบานอน ไม่ใช่ ไป ต่อสู้กับอิสราเอลนะครับแต่ว่า เข้าไปเพื่อที่จะรวบรวมมวลชน ในภาคใต้ของเลบานอนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นมุสลิมชีอะห์ นะซึ่งเป็นสำนักคิดเดียวกับประเทศอิหร่าน นะครับประชากรส่วนใหญ่ในภาคใต้ของเลบานอนเนี่ยเป็นชีอะห์นะเพราะฉะนั้นมีความสัมพันธ์กับ ประเทศอิหร่านนะครับ เอ่อ ไอ อาร์ จี ซี ส่งกองกำลังเข้าไปเนี่ยก็เข้าไปรวบรวมผู้คนเพื่อที่จะต่อต้าน อิสราเอลในการยึดครองภาคใต้ของเลบานอน จนกระทั่งสามารถที่จะไป ไปสร้างขบวนการ กลุ่มมวลชนที่เรียกว่ากลุ่มฮิสบุลลอฮ์ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กลุ่มฮิสบุลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่เป็นกลุ่มใหม่ ไม่ใช่เป็นกลุ่มที่ต่อสู้กับอิสราเอลในช่วงหลังวันหลังเหตุการณ์วันที่เจ็ดตุลา นะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มขบวนการที่เกิดขึ้นมานาน แล้วก็มีบทบาทในการต่อสู้กับอิสราเอล มานับตั้งแต่เริ่มต้น ช่วงที่อิสราเอลเข้าไปยึดครองภาคใต้ของเลบานอนนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับจนกระทั่งถึงปี สองพัน ต่อสู้กับอิสราเอลมายาวนาน นะครับสิบแปดปีนะฮะท้ายที่สุดอิสราเอลก็ต้องถอนตัวออกไปจากภาคใต้ของเลบานอนในปี สองพัน นะครับตอนหลังเนี่ยผมคิดว่าอิสราเอลต้องเผชิญกับ ความท้าทายใหม่นั่นก็คือการที่อิสราเอลต้องต้องต่อสู้กับกลุ่ม non-state actor
อืม
ที่มีเครือข่ายสัมพันธ์กัน นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราติดตามเราก็จะเห็นได้ว่าอิสราเอลเนี่ยต่อสู้กับรัฐอาหรับหลายรัฐเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็หลายสงครามนะฮะแต่ว่า ผลสรุปของสงครามเหล่านั้นเนี่ยอิสราเอลก็เป็นฝ่ายที่ชนะมาตลอดนะครับ การที่อิสราเอลต่อสู้กับกลุ่มฮิซบุลลอฮ์มายาวนานเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องใหม่ก็คือว่าอิสราเอลไม่สามารถที่จะชนะกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ได้ นะครับแล้ว ในช่วงหลังเนี่ยนะฮะกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เองเนี่ยก็มีการประสานความร่วมมือกับกลุ่มฮามาส แล้วก็กลุ่มเครือข่ายติดอาวุธต่างๆอีกหลายกลุ่มในในภูมิภาคตะวันออกกลางนะเพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่าดุลอำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงไป มากนะครับ ประการที่สองเนี่ยนะครับคือ จากสถานการณ์ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นใน ใน กาซาใน ในปาเลสไตน์เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า สถานการณ์วิกฤตที่มันเกิดขึ้นที่นั่นเนี่ยมันเชื่อมโยงกับกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ด้วย หมายความว่า เอ่อเมื่อใดก็ตามที่ ฮามาสถูกกำจัดไป นะครับในสายตาของฮิซบุลลอฮ์แล้วเนี่ยอิสราเอลจะไม่หยุดตรงนั้นนะครับแต่ว่าอิสราเอลก็จะขยายการกำจัดศัตรูที่มันเป็น non-state actor ต่อไปนั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่วิกฤตกาซา จบลงด้วยการพ่ายแพ้ของกลุ่มฮามาสเนี่ย อิสราเอลก็คงจะขยาย สงครามต่อไปในในตอนใต้ของเลบานอนเพื่อที่จะกำจัดกลุ่มฮิซบุลลอฮ์ นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เองเนี่ยนะฮะเราจึงเห็นได้ว่านับตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมเนี่ยนะฮะ ฮิซบุลลอฮ์จึงเห็นว่าการที่อิสราเอลใช้กำลังอย่างหนัก แล้วก็มีเป้าหมายในการจะจัดการ กลุ่มฮามาสเนี่ยนะฮะมันก็จะกระทบกับตัวเอง นะครับ ฮิซบุลลอฮ์จึงต้องเข้าร่วม การต่อสู้ นะครับหมายความว่าทั้งสองกลุ่มคือฮามาสและฮิซบุลลอฮ์เนี่ยก็จับมือกันต่อสู้กับอิสราเอลนะครับ ฮามาส ต่อสู้กับอิสราเอลทางภาคใต้ในขณะที่ฮิซบุลลอฮ์เนี่ยก็ต่อสู้กับอิสราเอลทางภาคเหนือ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจึงทำให้ อิสราเอลเองเนี่ยคง ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ นะครับจากการที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับสงครามในเลบานอนแล้วก็เคยถูก ถูก attack ถูกโจมตี จนกระทั่งทหารอเมริกันเนี่ย หลายคนก็เสียชีวิตไปนะและสุดท้ายกองกองกำลังทหารอเมริกันก็ต้องถอนตัวออกไป นะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นกันนะฮะสหรัฐอเมริกาเองก็คงคำนึงถึงเรื่องของ เอ่อเรื่องของภัยคุกคามที่มันเกิดขึ้นและต้องการที่จะ ให้จบสงครามครั้งนี้นะเพราะว่าถ้าหากว่าสงครามครั้งนี้ไม่ขยบไม่ไม่จบแล้วมันยืดเยื้อต่อไปเนี่ยมันอาจจะยกระดับกลายเป็น สงครามระดับภูมิภาคที่มันขยายตัวออกไปในไม่เฉพาะในเลบานอนนะฮะในที่อื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เชื่อนะฮะในระดับหนึ่งว่าสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะ ทำให้ สงวิกฤตในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยจบลง นะครับเพื่อที่จะทำให้ สนามของการต่อสู้ระหว่างฮิสบุลลอฮ์กับอิสราเอลเนี่ย จะจบลงโดยอัตโนมัติด้วยเช่นกัน
อ่าก็เรื่องของความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางก็ยังคงมีความต้องน่ากังวลนะครับ แล้วก็มีการต้องจับตาอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ
ค่ะ
ว่าความรุนแรงจะมีการขยายขอบเขตเป็นวงกว้างขึ้นอย่างที่มีการวิเคราะห์หรือไม่นะครับ
อืม เอาเข้าจริงนะ สถานการณ์ต่างประเทศอะยังไม่ดีเลยจริงๆเราควรทำให้สถานการณ์ในประเทศอะมันนิ่ง
ครับ
ฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
อืม
ว่าทำให้มันนิ่งดีกว่า เพราะไหนต้องไปรับศึกนอกอีกศึกในเนี่ยอะไรที่มันเผาได้ก็เผาๆไปบ้างนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมเห็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นออกมาค่ะว่าอยากจะเห็นบ้านเมืองเราเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ
ครับ